สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี มอสโจ เอฟ ซี เสียนนท์และ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน สำหรับ <coughs> คลิปนี้ส.โรจน์บนก็จะมาพูดมาคุยเกี่ยวกับ น้องอุ๋งอิ๋งกับภาพยนตร์คายอ้อสำหรับภาพยนตร์คายอ้อก็ได้ฉายมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงทุกวันนี้ก็ ขอยินดีด้วย ที่ กระแสไม่ตกภาพยนตร์คายอ้อยังมาแรง และก็ ขอยินดีกับ ผลงานเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา คือ เพชรซาวดิน ก็ได้ติดเทรน หนึ่งมาแรงของประเทศไทย ก็ขอยินดีด้วยถือว่าสุดยอดมาก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราก็ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ ก็ได้รับแรง สนับสนุน อย่างสม่ำเสมอ ให้กับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา และ เมื่อวานนี้ คณะ ดารา ภาพยนตร์หนังคายอ้อ นำทีมด้วยบอสโจและ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มาพบ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่อยู่ที่ <coughs> จังหวัดมหาสารคาม พี่น้องจังหวัดมหาสารคามก็ มาให้กำลังใจ กับทีมงานของ ภาพยนตร์คายอ้อ นำโดยพ่อโจ อุ๋งอิ๋ง นิกและ คุณแหวว ก็ถือว่าสุดยอดมากเมื่อวานนี้ถือว่าภาพยนตร์ คายอ้ออยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามถึงขั้นโลงแตก ก็ สำหรับ <coughs> ดาราภาพยนตร์คายอ้อบอสโจและน้องหวิงก็คงจะ ลงไปพบ เอฟ ซี ทางกทม แถวเมเจอร์ รัชโยธิน ในโอกาส ต่อไปและทางบอวิน เป็นต้น และสำหรับ คลิปนี้ส.โรจน์บนก็ขอฝาก เอฟ ซี ไปให้การสนับสนุน ดูภาพยนตร์คายอ้อ ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ